อีกหนึ่งเรื่องที่น้องๆต้องทำความเข้าใจในอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ นั่นก็คืออัตราส่วนความยาวด้านมารู้จักฟังก์ชันแรกก่อนเลยค่ะ ฟังก์ชันไซน์นะคะหาได้จากข้ามส่วนฉาก ข้ามในที่นี้ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A นะคะ นั่นก็คือด้าน A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือด้าน C ค่ะ ฉะนั้นในรูปนี้ด้านตรงข้ามมุม A นั่นก็คือ สาม ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ ห้า ได้ สามส่วนห้า เลยค่ะ ต่อไปฟังก์ชัน cos หาได้จากชิดส่วนฉาก ชิดในที่นี้คือด้านที่ประชิดกับมุม A นั่นก็คือด้าน B นะคะ ส่วนกับฉากนั่นก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากนั่นก็คือด้าน C ค่ะ ฉะนั้น cos A ในข้อนี้หาได้จากด้านประชิดมุม A ก็คือ สี่ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ ห้า ได้ สี่ส่วนห้า เลยค่ะ และสุดท้ายฟังก์ชัน tan ค่ะ หาได้จากข้ามชิด ข้ามในที่นี้ก็คือตรงข้ามมุม A คือ A ชิดมุม A นั่นก็คือ B ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นั่นก็คือข้ามมุม A คือ สาม ชิดมุม A ก็คือ สี่ ได้ สามส่วนสี่ เรียบร้อยเลยค่ะ